แล้วก็มีต้มตีวุ้นเส้นหมูว่า เดี๋ยวนมกินกันวะ มาข้าวตัว เสร็จแล้วนี่ลูกสาวตดปลาส้มไม้ซึ่งกะ ทำส้มตำ เราขอใจครัว ขอกลางครัวมันดื่มจ้า ตัวน้องไง ทำกิน
กินน้ำตำไหม
กินแล้วอยู่แล้วจ้า
คุณแม่
สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวเช้า ตัวน้องไง ทำกิน
กินน้ำตำไหม เราน้ำตำไม่กินเนาะ
มาจ้า
โอเค
กิน อ๋อแม่รับมาจากสวนแลนน้องตำแร่แม่กิน เดี๋ยวนมกินกันวะ มาข้าวตัว
กินน้ำตำไหม
ตัวน้องไง ทำกิน มา เดี๋ยวนมกินกันเนาะ มาข้าวตัว เสร็จแล้วนี่ลูกสาวตดปลาส้มไม้ถึงกะ ทำส้มตำ เราขอใจครัว ขอกลางครัวมันดื่มจ้า สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวเช้า กิน อ๋อแม่รับมาจากสวนแลนน้องตำแร่แม่กิน แล้วก็มีต้มตีวุ้นเส้นหมูว่า เดี๋ยวนมกินกันเนาะ มาข้าวตัว ตัวน้องไง ทำกิน สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวเช้า เสร็จแล้วนี่ลูกสาวตดปลาส้มไม้ถึงกะ ทำส้มตำ เราขอใจครัว ขอกลางครัวมันดื่มจ้า ตัวน้องไง ทำกิน ตัวน้องไง ทำกิน ปลาส้มกรอบๆนะ กิน อ๋อแม่รับมาจากสวนแลนน้องตำแร่แม่กิน มา อันยังมีอยู่ถ้วยหนึ่ง กินแค่นี้จ้า มื้อเช้า
เราต้องตามไม่ดีเนาะ
มาจ้า
โอเค
มา สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวเช้า ปลาส้มกรอบๆนะ เสร็จแล้วนี่ลูกสาวตอดปลาส้มไม้ถึงกะ ทำส้มตำ เราขอใจครัว ขอกลางครัวมันเดิมจ้า สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวเช้า เดี๋ยวนอนมากินกันเนาะ มาข้าวตัว ไอ้กินแล้วอยู่แล้วจ้า
คุณแม่
ปลาส้มกรอบๆนะ แล้วก็มีต้มตีวุ้นเส้นหมูว่าไอ้กินแล้วอยู่แล้วจ้า
คุณแม่
เสร็จแล้วนี่ลูกสาวตอดปลาส้มไม้ถึงกะ ทำส้มตำ เราขอใจครัว ขอกลางครัวมันเดิมจ้า ไอ้กินแล้วอยู่แล้วจ้า
คุณแม่
แล้วก็มีต้มตีวุ้นเส้นหมูว่า
เราต้องตามไม่ดีเนาะ
มาจ้า
โอเค
ไอ้กินแล้วอยู่แล้วจ้า
คุณแม่
กิน อ๋อแม่รับมาจากสวนแลนน้องตำแร่แม่กิน มาตำตำ ปลาส้มกรอบๆนะ ตัวน้องไง ทำกิน
เราทำตามไม่ดีเนาะ
มาจ้า
โอเค
เดี๋ยวนอนมากินกันวะ